สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดกลางสายฝนครับฝนกำลังจะตกเลยจะมาถามอาจารย์เชฟหน่อยคือเนื่องจากว่าเป็นสำนักงานบัญชีนะครับแล้วเราก็ได้มีการคุยกับผู้ประกอบการจำนวนมาก ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือในช่วงมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยผมเองเนี่ยได้รับข้อมูลมาว่าผู้ประกอบการมาบีบเอางบการเงินบ่อยมากเลยหรือมันเป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิดหรือเปล่าผู้ประกอบการก็เลยต้องการเงินไปหมุนก็เลยจะต้องการงบการเงินมาเพื่อไปขอกู้ยืมเงิน ก็เลยงงๆครับอยากจะถามอาจารย์เชียร์ว่าทำไมช่วงนี้ผู้ประกอบการเนี่ยมาขอให้ทำงบการเงินให้เร็วๆเพราะจริงๆแล้วตามเวลามันคือ31พฤษภาคมใช่ไหมครับแต่ว่า สำนักงานบัญชีเองก็จะทำอะไรให้มันช้าที่สุดอะเพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะมาเร่งรีบกันในช่วงเมษาพฤษภาแต่บางทีผู้ประกอบการเขาบอกว่าขอตั้งแต่กุมภามีนาเลยเนี่ย ทำไมเราถึงทำให้เขาไม่ได้แล้วทำไมเขาถึงมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นว่าอยากได้งบเร็วๆ
ค่ะอาจารย์ก็ในบางทีเนี่ยผู้ประกอบการก็จะมีการ plan ในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนใช่ไหมคะที่ต้องไปขอกู้ยืมเงินจากธนาคารก็จะมาแจ้งกับสำนักงานบัญชีให้ทราบก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะว่าตัวเองมีแผนซื้อรถซื้ออะไรด้วยค่ะ ทีนี้การปิดบัญชีนะคะตามกฎหมายแล้วก็ต้องปิด31ธันวาคมของทุกปีใช่ไหมคะโดยส่วนใหญ่
คือ เราสมมุติว่ารอบปีคือ1มกราสิ้นสุด31ธันวาคม
ค่ะ
นักบัญชีก็จะเริ่มทำการปิดบัญชีก็คือ
มกราคมปีถัดไป
5 เดือน5 เดือนถัดไปอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งกรณีของสำนักงานบัญชีธุรกิจ SME นะคะจะจ้างสำนักงานบัญชีปิดบัญชีแล้วก็ยื่นภาษีให้กว่าจะส่งเอกสารประจำเดือนธันวาค่ะอาจารย์มานพมาให้สำนักงานบัญชีก็ปาไปวันที่เกือบกลางเดือนมกราปีถัดไปแล้ว
อืม
แล้วกว่าสำนักงานบัญชีจะเอาเอกสารมายื่นภาษีแล้วก็มานั่งปิดบัญชีย้อนหลังในเดือนมกราปีที่แล้วจนถึงเดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ยก็ใช้เวลาอีกค่ะหาก
และงบมันก็มาพร้อมๆกันเลย
ถูก
ทุกที่
ใช่ค่ะอาจารย์แล้วยิ่งด้วยกิจการไม่ได้จ้างให้สำนักงานบัญชีปิดบัญชีรายเดือนให้แน่นอนละค่ะปีหนึ่งเขาถึงปิดครั้งหนึ่งมันก็เลยต้องใช้เวลาในการปิดย้อนหลังเพราะถ้าเกิดจ้างปิดรายเดือนค่าทำบัญชีรายเดือนมันจะแพง
อืม
<laughs> ไม่จ่ายกันอยู่แล้ว
อืม อืมก็รายปีไป
ก็รายปีไปค่ะอาจารย์แต่ทีนี้การไป หาเงินทุนหมุนเวียนมันรอไม่ได้ใช่ไหมคะก็จะมาบังคับกับสำนักงานบัญชีแล้วค่ะต้องออกงบการเงินภายในเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะ
ซึ่งนักบัญชีจะบอกว่าจะออกประมาณพฤษภาคมแต่ผู้ประกอบการจะกู้เงินไงก็อยากจะได้กุมภามีนาเร็วๆอ่ะคือมีปัญหาก็อยากจะได้เงินอยู่แล้วไงแล้วยังไงนักบัญชีทำให้ได้ไหม
ส่วนใหญ่ อือหือ ก็จะมีทั้งสำนักงานบัญชีที่ทำให้ได้ถ้าลูกค้าไม่ค่อยเยอะถ้าลูกค้าเยอะๆส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยได้ค่ะอาจารย์
อืม
แต่วิธีการก็คือว่าถ้าทำไม่ได้ จะต้องทำยังไงล่ะมันเงินทุนหมุนเวียนมันรอไม่ได้นะคะอาจจะต้องไปเจรจากับสินเชื่อค่ะว่า อย่าเพิ่งเอางบตัวจริงแล้วก็ยื่นเข้า DBD ได้ไหมในส่วนนี้คือเขากำลังเร่งทำให้เอาดับไปก่อนได้ไหม
อืม
หรือขอแบบพพ30ย้อนหลัง1ปีหรือ6เดือนไปก่อนได้ไหมนะคะแล้วก็ไปพิจารณาสินเชื่อไปก่อนเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็จะมีทั้งสินเชื่อที่บางท่านโอเคนะคะรับได้ในลักษณะนี้กับสินเชื่อบางท่านบอกว่าไม่ได้เลยนะต้องเอาที่มันยื่นผ่าน DBD เท่านั้นค่ะ
อ๋อก็มีสองลักษณะใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
โอเคจบแค่นี้นะครับฝนตกแล้วไปวิ่งกลับ